โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อแก้ว ภูมิใจนำเสนอผลการปฏิบัติงานทางด้านสาธารณสุข ปี 2553 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อแก้ว ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 8 ตำบลพานทอง เริ่มให้บริการครั้งแรกในปี 2524 ในรูปแบบของสำนักงานผดุงครรภ์ ต่อมาในปี 2537 ได้รับงบประมาณการก่อสร้างพร้อมกับยกฐานะเป็นสถานีอนามัยขนาดใหญ่ ต่อมาในปี 2545 ได้เปลี่ยนเป็นศูนย์สุขภาพชุมชน หรือ PCU ให้บริการทั้ง 9 หมู่บ้านจาก 10 หมู่บ้านของตำบลพานทอง ในปี 2553 เป็นเป้าหมายในการจัดตั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นแห่งแรกของอำเภอไทรงาม อาณาเขตการติดต่อ ด้านทิศเหนือติดกับตำบลหนองคล้า ด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลหนองไม้แตง ด้านทิศตะวันตกติดกับตำบลหนองทอง ส่วนด้านทิศใต้ติดกับตำบลทุ่งทองของอำเภอทรายทองวัฒนา ให้บริการทั้งหมด 9 หมู่บ้านจาก 10 หมู่บ้านของตำบลพานทอง มีประชากรทั้งหมด 6,712 คน หลังคาเรือนทั้งสิ้น 1,422 หลังคาเรือน มีจำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน 87 คน คิดเป็นอัตรา 1 คนดูแลอยู่ 16 หลังคาเรือน และดูแลประชากร 77 คน ข้อมูลทางด้านการศึกษา มีสถานศึกษาในเขตรับผิดชอบทั้งหมด 4 แห่ง เป็นโรงเรียนมัธยม 1 แห่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส 1 แห่ง และโรงเรียนประถมศึกษา 2 แห่ง สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไป ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบ เป็นดินทรายและดินเหนียว เหมาะสมสำหรับการทำเกษตร เช่น ปลูกข้าวและอ้อย โดยมีอาชีพเสริมในพื้นที่ เช่น การตอกแก้วและทำไม้กวาด เป็นต้น การคมนาคมค่อนข้างจะสะดวก โดยมีระยะทางจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อแก้ว ถึงอำเภอไทรงาม ประมาณ 11 กิโลเมตร ลักษณะประชากรโดยทั่วไป ส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเพมาจากภาคอีสาน โดยอพยพถิ่นฐานมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม และอยู่กันอย่างเป็นเครือญาติ การนับถือศาสนา ประชาชนส่วนใหญ่ 99% นับถือศาสนาพุทธ โดยมีวัดและสำนักสงฆ์จำนวน 7 แห่ง และมีโบสถ์คริสตจักรจำนวน 1 แห่ง ด้านการเมืองการปกครอง ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย โดยมีกำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแลด้านการปกครอง และมีองค์การบริหารส่วนตำบลพานทองดูแลด้านงานบริหารของตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อแก้ว มีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่อยู่ทั้งหมดจำนวน 5 ท่าน ท่านแรกได้แก่ คุณสายฝน โสภณารักษ์ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ รับผิดชอบงานบริหารงานสาธารณสุขทั่วไป งานพัฒนาบุคลากร งานพัฒนาระบบสุขภาพภาคประชาชน และงานสาธารณสุขในพื้นที่หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 9 ตำบลพานทอง ท่านที่ 2 นายสุริยการทองทั่ว ตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน รับผิดชอบงานทันตสาธารณสุข งานอนามัยโรงเรียน งานส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ และงานสาธารณสุขในพื้นที่หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 7 ตำบลพานทอง นางสาวกนิกาใจแสน ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รับผิดชอบงานพัสดุและครุภัณฑ์ งานรักษาพยาบาล งานวางแผนครอบครัว งานอนามัยแม่และเด็ก งานโภชนาการ งานควบคุมโรคไม่ติดต่อ และงานสาธารณสุขในพื้นที่หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 10 ตำบลพานทอง ท่านที่ 4 นายพนมยงค์กองเงิน ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ รับผิดชอบงานการเงินการบัญชี งานวางแผนประเมินผล งานเทคโนโลยีสารสนเทศ งานควบคุมป้องกันโรคติดต่อ งานระบาดวิทยา และงานสาธารณสุขในพื้นที่หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 8 ตำบลพานทอง ท่านสุดท้าย นางสาวพัชรพรคลายทอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน รับผิดชอบงานเภสัชกรรมและแพทย์แผนไทย งานหลักประกันสุขภาพ และงานสาธารณสุขพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลพานทอง รพ.สต.บ่อแก้ว ได้ยึดนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเป็นแนวทางในการทำงาน โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจในการทำงาน ร่วมกับสถานีอนามัยอื่นๆในสังกัดของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอไทรงาม เพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขพบว่าสถานีอนามัยซึ่งเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิระดับตำบล มีบุคลากรเฉลี่ยเพียงแห่งละ 2.9 คน ในจำนวนนี้มีเพียง1ใน3เท่านั้นที่มีพยาบาลวิชาชีพอยู่ประจำ และในขณะปัจจุบันที่ระบบสุขภาพยังผลิตกำลังคนได้ไม่เพียงพอ และมีปัญหาในระบบการจ้างงาน จึงเป็นอุปสรรคในการจัดหากำลังคนที่เพียงพอ และเพื่อเป็นการตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหานโยบายของรัฐดังกล่าว จึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนในการปรับโฉมการบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิของประเทศไทย ให้เปลี่ยนจากการบริการเชิงรับมาเป็นเชิงรุก โดยเห็นสมควรให้จัดทำแผนการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขึ้น
โรงพยาบาลคือความหวังเป็นที่เริ่มต้นชีวิตใหม่และต่อลมหายใจ เราจึงพัฒนาโรงพยาบาลให้ได้มาตรฐานโรงพยาบาล 3D บรรยากาศดี สะดวกสะอาดทันสมัย บริการดีทั้งบริการการแพทย์และบริการทั่วไป บริหารจัดการดี ประชาชนพึงพอใจและมีส่วนร่วม
โรงพยาบาลสาธารณสุขยุคใหม่เพื่อคนไทยสุขภาพดีมีรอยยิ้ม
ยิ้มพร้อมกันทั้งประเทศ 12 สิงหาคมเป็นต้นไป สร้างรอยยิ้มโดยกระทรวงสาธารณสุข
โดยมีจุดประสงค์ที่จะยกระดับในการให้บริการสุขภาพของสถานีอนามัย เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพทีมสุขภาพให้มีขีดความสามารถในการให้บริการสุขภาพแบบองค์รวมและเชิงรุก ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการพัฒนาการมีส่วนร่วมของชุมชนและองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในการบริหารสุขภาพที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ให้เจ้าหน้าที่อยู่เวรคอยให้คำปรึกษาหรือส่งต่อผู้ป่วยผ่านทีม EMS และ consult ข้อมูลก่อนผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาล ตลอดจนให้การรักษาพยาบาลโดยการปรึกษาแพทย์ของโรงพยาบาลไทรงามผ่านระบบ telemedicine จากกรอบแนวความคิดของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ด้านการบริหารจัดการ เน้นความเชื่อมโยงและการมีส่วนร่วมของประชาชน ชุมชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ราชการส่วนภูมิภาค องค์กรเอกชน ซึ่งสอดคล้องกับการจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับพื้นที่หรือตำบล โดยมีคณะกรรมการจากภาคส่วนต่างๆของชุมชน ร่วมกันวางแผนและกำหนดทิศทางในการดำเนินงานทางด้านสาธารณสุขในชุมชนต่อไป ความร่วมมือนี้ยังรวมไปถึงการให้บริการระบบการแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเอง โรงพยาบาลพี่เลี้ยง และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น มีการจัดการระบบข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยี โดยการบูรณาการข้อมูลของผู้ป่วย ชุมชน และทรัพยากรในพื้นที่ โดยนำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์มาใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาและหาแนวทางแก้ไข โดยการจัดทำแผนงานทางด้านสาธารณสุข เป็นแผนการปฏิบัติงาน แผนการติดตามงาน และนิเทศประเมินผล นอกจากจะเป็นการเพิ่มศักยภาพของอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ ซึ่งเป็นกระบวนการระดมความรู้และทรัพยากรในการทำงาน โดยมุ่งหวังให้เกิดนวัตกรรมทางสุขภาพที่เหมาะสมและสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงในพื้นที่ ผลที่ตามมาก็คือ โครงการทางด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นโครงการตามนโยบายของกระทรวง หรือโครงการจากกองทุนสุขภาพระดับพื้นที่ ได้แก่ โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในประชากรที่มีความเสี่ยงต่อโรคความดันและโลหิตสูง ในกลุ่มผู้มีสิทธิบัตรทอง อำเภอไทรงาม ปี 2553 กลุ่มเป้าหมายของตำบลพานทอง 2,774 คน ผลการคัดกรองจำนวน 2,287 คน พบประชากรกลุ่มเสี่ยงที่เข้าร่วมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กลุ่มเสี่ยงในกลุ่มโรคเบาหวานจำนวน 35 คน กลุ่มเสี่ยงในกลุ่มโรคความดันโลหิตสูงจำนวน 35 คน โดยใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 8,300 บาท โครงการหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โดยยึดชุมชนเป็นฐาน กลุ่มเป้าหมาย หมู่ที่ 3 บ้านหนองโดน จำนวน 704 คน ได้รับการคัดกรองโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง จำนวน 543 คน พบผู้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง จำนวน 72 คน โดยใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 10,000 บาท โครงการพัฒนางานอาชีวอนามัย และการจัดบริการงานอาชีวอนามัย ในกลุ่มแรงงานนอกระบบของรพ.สต.บ่อแก้ว ปี 2553 แรงงานนอกระบบทั้งหมดจำนวน 3,812 คน ได้รับการประเมินความเสี่ยง เป็นชายจำนวน 140 คน หญิงจำนวน 116 คน รวม 256 คน ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 1,200 บาท โครงการหมู่บ้าน โรงเรียน วัด ปลอดลูกน้ำยุงลาย อำเภอไทรงาม ปี 2553 รพ.สต.บ่อแก้ว ผ่านการประเมินลูกน้ำยุงลาย 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 3 บ้านหนองโดน หมู่ที่ 5 บ้านบ่อแก้ว หมู่ที่ 7 บ้านหนองเสือ และมีโรงเรียนที่ผ่านการประเมินลูกน้ำยุงลาย 3 โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านบ่อแก้ว โรงเรียนบ้านโนนจันทร์ และโรงเรียนบ่อแก้ววิทยา โครงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ปี 2553 เป้าหมายของรพ.สต.บ่อแก้ว จำนวน 1,554 คน ผลงานการคัดกรอง 317 คน พบผู้ผิดปกติจำนวน 3 ราย แบ่งออกเป็น high grade จำนวน 2 ราย low grade จำนวน 1 ราย ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดจำนวน 1 คน โดยได้รับงบประมาณจากสปสช.จำนวนเคสละ 250 บาท โครงการเยี่ยมยามถามทุกข์อำเภอไทรงาม ปี 2553 เป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอไทรงาม ร่วมกับที่ว่าการอำเภอไทรงาม โดยมีกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้สูงอายุ และผู้พิการในทุกตำบลของอำเภอไทรงาม โดยมีทุกภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลไทรงาม องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กิ่งกาชาดอำเภอไทรงาม เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน และติดตามการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โครงการอบรมฟื้นฟูความรู้อาสาสมัครสาธารณสุข กลุ่มเป้าหมาย อสม.จากทุกสถานีอนามัย สถานีอนามัยละ 5 คน และอสม.ตัวแทนของอำเภอไทรงามอีก 18 คน มีจุดประสงค์ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำแผน และส่งเสริมสวัสดิการของอสม.มีการดำเนินงานดูแลส่งเสริมสวัสดิการของอสม.ทุกคน โครงการรวมพลังสร้างสุขภาพ วันสถาปนากระทรวงสาธารณสุข ปี 2553 จัดขึ้นเพื่อมุ่งหวังให้เกิดความรักใคร่สามัคคีในหมู่ผู้ปฏิบัติการทางด้านสาธารณสุข รวมถึงพี่น้องอสม.โดยจัดให้มีกิจกรรมการออกกำลังกาย ทั้งประเภทสากลและพื้นบ้าน โดยเงินบริจาคจากผ้าป่าทั้งหมดจำนวน 20,655 บาท จะได้นำถวายแก่วัดบ่อแก้วต่อไป นอกจากนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อแก้ว ยังได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากกองทุนสุขภาพระดับตำบลขององค์การบริหารส่วนตำบลพานทอง ในหมวดที่ 1 ชุดสิทธิประโยชน์ และหมวดที่ 2 ชุดสนับสนุนบริการ โครงการที่ 1 ชุดสิทธิประโยชน์ โครงการส่งเสริมสุขภาพด้านโภชนาการตามพัฒนาการตามวัย เป้าหมาย เด็กอายุแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปี จำนวน 706 คน จำนวนงบประมาณที่ใช้ไป 15,300 บาท โครงการที่ 2 โครงการส่งเสริมสุขภาพทันตกรรม กลุ่มเป้าหมาย หญิงตั้งครรภ์จำนวน 55 คน และเด็กอายุตั้งแต่ 9 เดือนจนถึง 12 ปี จำนวน 790 คน งบประมาณทั้งสิ้น 47,465 บาท โครงการที่ 3 โครงการออกหน่วยภาคี เครือข่ายสร้างสุขภาพในชุมชน เป้าหมาย การออกประชาคมหมู่บ้าน หมู่บ้านละ 1 วัน ทั้งหมด 9 หมู่บ้าน โดยออกร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพานทอง เพื่อจัดทำแผนเพื่อของบประมาณในการดำเนินงานสาธารณสุขในปีต่อไป จำนวนงบประมาณ 40,800 บาท โครงการที่ 4 โครงการพัฒนาระบบบริการดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมาย ออกเยี่ยมบ้านหมู่บ้านละ 2 คน จำนวน 10 หมู่บ้าน ทั้งหมด 20 คน จำนวนงบประมาณ 9,600 บาท นอกจากนี้ รพ.สต.บ่อแก้วยังได้เข้าร่วมโครงการสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงานในปี 2553 เป็นปีแรก โดยได้รับการประเมินจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2553 ที่ผ่านมา สำหรับนวัตกรรมด้านการสร้างสุขภาพ รพ.สต.บ่อแก้วได้สร้างทีมการออกกำลังกายขึ้นหลายทีม ซึ่งได้ประยุกต์ท่าทางการรำเซิ้ง การเต้นแอโรบิก และการเต้นฮูลาฮูป ขึ้นเป็นนวัตกรรมการสร้างสุขภาพ โดยได้มีโอกาสนำไปเผยแพร่ในเวทีการประกวดต่างๆ ในปี 2553 ที่ผ่านมา ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน รพ.สต.บ่อแก้วได้จัดลำดับความสำคัญของปัญหาในปี 2553 โดยได้แบ่งกลุ่มของปัญหาออกเป็น 3 ส่วน คือ ปัญหาด้านการบริหารจัดการ ปัญหาด้านระบบข้อมูล และปัญหาทางด้านสาธารณสุข ปัญหาด้านการบริหารจัดการ 1. ด้านการตรวจสอบภายในสังกัด 2. ความตระหนักและพฤติกรรมสุขภาพของประชาชน 3. มีการเปลี่ยนแปลงด้านบุคคล เช่น ตำแหน่ง การจัดคนลงตามโครงสร้างใหม่ 4. ความเสี่ยงจากการร้องเรียนของประชาชน 5. การจัดเขตปลอดบุหรี่และการบังคับใช้กฎหมาย ปัญหาด้านระบบข้อมูล 1. การบันทึกข้อมูลลงโปรแกรมไม่ครบถ้วน ไม่ complete 2. ระบบฐานข้อมูล การอัปเดตเวอร์ชันและ table ต่างๆ ยังไม่ complete ปัญหาทางด้านสาธารณสุข 1. ปัญหาโรคไข้เลือดออกและโรคไข้หวัดใหญ่ 2009 2. อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูง 3. การเคลื่อนย้ายของกลุ่มประชากรในพื้นที่ ทั้งแรงงานในพื้นที่และแรงงานต่างด้าว ทีนี้เรามาฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข รพ.สต.บ่อแก้วกันดูนะครับ
ท่าทางไหมไปเที่ยว
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวสิครับ ไปเที่ยว
ไปเที่ยวค่ะ
มองกล้อง
ไปเที่ยวค่ะ
เออ
หมออนามัยเสี่ยงไป ในดงในป่า ไม่ว่างานอะไร มอบหมายมา งานจะหนักเพียงไหน ไม่เคยว่าเป็นด้านหน้าไม่ถอย บ้านป่าของเรา เงียบเหงาวังเวงละห้อย ยามเจ็บป่วยฉับพลันชาวบ้านคอยไม่มียูกมียา นั่งหน้ามอยจะคอยหมอที่ไหน